มาดูข้อที่ห้า มาดูข้อที่ห้านะ ข้อที่ห้า เราจะต้องกำหนด ประพจน์เหล่านี้ให้อยู่ในรูปของสัญลักษณ์ก่อน วิธีทำให้ P ข้อความถ้าฉันสนิทกับเพื่อนแล้วฉันจะไม่เกรงใจเพื่อน ครูจะให้ P แทน ฉัน สนิท กับเพื่อน Q จะแทน ฉัน จะเกรงใจเพื่อน อ่าเรามาดูข้อความแล้วมันมีสนิทกับเพื่อนกับเกรงใจเพื่อน มีประพจน์ P กับ Q เท่านั้นนะคะ จะได้สัญลักษณ์นะคะ จะได้เหตุ เหตุตรงนี้จะได้เป็นข้อที่หนึ่ง ถ้า ฉันสนิทกับเพื่อนก็จะเป็นถ้า P แล้ว ฉันไม่เกรงใจเพื่อนนิเสธ Q และข้อที่สองก็จะกลายเป็นฉันไม่เกรงใจเพื่อนก็จะเป็นนิเสธ Q ผลนะคะ ผลก็จะได้ นี่เป็นเหตุ ผลก็จะได้ ฉันไม่สนิทกับเพื่อน ฉันไม่สนิทเพื่อน จะเป็น นิเสธ Q อ่ะ เพื่อนเป็น P นิเสธ P เราก็จะได้ อันนี้คุณครูแบ่งนะคะ ก็จะเอาข้อความของเหตุ มาเชื่อมด้วยกับ ของข้อที่หนึ่งมาเชื่อมกับข้อที่สอง ใส่วงเล็บใหญ่ ถ้าแล้ว ถ้าแล้วกับ ผล ถ้าแล้วกับผลนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็ตั้งตรงนี้ แล้วก็เชื่อม ถ้า T แล้ว F เป็น F ก็จะได้ตำแหน่งนี้แน่นอนว่าเป็นตัว T ตัว P นักเรียนจะทราบแล้ว หลังจากนั้นสัญลักษณ์และ นักเรียนก็จะได้ T และ T ค่าตำแหน่งนี้ Q ก็จะรู้ว่าเป็นตัว F เดี๋ยวเรามาดูถ้าแล้วตรงวงเล็บแรกนะคะ จะแยกออกมา เรารู้ว่า P เป็นจริง ใส่ค่า P เป็นจริงไว้ และ Q ถ้า T เป็นจริง ตำแหน่งนี้จะเป็น F ไม่ได้ ถ้าเป็น F ปุ๊บ ผลลัพธ์ตำแหน่งนี้ผิดค่ะ มันจะต้องเป็น T เท่านั้น แล้วซึ่งตัว T ค่า Q ของเราก็จะเป็นตัว F ทันที สังเกตว่า Q เป็น F เหมือนกัน P เป็น T เหมือนกัน สรุปว่าข้อนี้ทำนองเดียวกัน ดังนั้น การอ้าง ขอโทษนะ ข้อที่ห้า เหตุผลนี้ ไม่สมเหตุสมผล